Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ 02 629 4481 ถึง 3
4707878 ช่องทางใหม่ในการสื่อสารระหว่างคุณกับเรา วันนี้คุณสามารถบอกเล่าเรื่องราว ความคิดเห็น หรือร่วมกิจกรรมกับรายการต่างๆของเราได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องรอสายโทรศัพท์ว่างอีกต่อไป เพียงพิมพ์ข้อความ SMS จากมือถือของคุณ แล้วส่งมาที่ 4707878 ฟังรายละเอียดวิธีการพิมพ์ข้อความสำหรับร่วมสนุกได้จากรายการที่คุณชื่นชอบ และคุณกับเราจะสื่อสารกันได้อย่างฉับไว ง่ายดายยิ่งขึ้น ค่าใช้จ่ายในการส่ง SMS ข้อความละ6 บาท
รู้ไว้ใช่ว่าไซบาแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอรนะคะ ป้าอรเอ็มออนโคจเสนีอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะ ตั้งแต่ 13:30 น.ไปจนถึง 14 น.โดยประมาณนะคะ ทางเว็บไซต์ www.managerradio.com ฟังสดได้ฟังย้อนหลังได้นะคะ ถ้าฟังแล้วมีคำถามนะคะ หรือว่าจะพูดคุยทักทายให้กำลังใจผู้จัดหรือว่าฝากความคิดถึงถึงเพื่อนๆผู้ฟังนะคะ ก็ส่ง SMS เข้ามาได้ค่ะ รายการนี้พิมพ์ H เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ 4707878 AIS DTAC True Move H ข้อความละ 6 บาทค่ะ หรือจะโทรเข้ามาในห้องส่งก็ได้นะคะที่ 026294481 ถึง 3 ค่ะ วันนี้มีข้อความจากพี่บ่าวเข้ามาทักทายเช่นเคยนะคะ เข้ายุคเข้าสมัยมาก บอกว่าอาการบ้านหมุนทำไมเป็นง่ายจังจ๊ะ <laughs> วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องเวียนศีรษะบ้านหมุน <laughs> นะคะ ก็พอดีมีคำถามค้างไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องนี้ก็ไปฟังย้อนหลังได้นะ รายการเราก็เคยพูดถึงเรื่องเวียนศีรษะบ้านหมุนนะคะ หรือถ้าติดตามข่าวดีๆนะ ก็คงจะมีสักคนหนึ่งแหละ <laughs> ที่เอาเรื่องเวียนศีรษะบ้านหมุนมาพูดถึงในรายการนะคะ เพราะว่าตอนนี้แหมกำลังฮิตกันเลยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยววันนี้ตอบคำถามพี่น้องก่อน เพราะว่าค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวาน พี่น้องถามมาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แต่พอดีเมื่อวานนี้ก็ติดคำถามพี่น้อยนะคะ พี่น้องถามเรื่องหูดับนะคะ ว่ามีสาเหตุมาจากอะไร มีอาการยังไง แล้วก็จะรักษาอย่างไรนะคะแล้วก็แปลกใจตรงที่มีคนมากดถูกใจ ยังไม่ทันจะตอบเลยนะ กดถูกใจคำถามพี่น้องนะ ก็เดาว่า เอ๊ะ เป็นเพราะว่าอยากจะรู้กันหลายคนหรือเปล่านะ จริงๆโรคนี้ก็เป็นกันไม่เยอะ เจอไม่เยอะอะนะคะ แต่ว่าเมื่อถามมาก็เดี๋ยวจะตอบให้ฟังนะคะ ก็นำข้อมูลมาจากบทความ ของรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปารยะอาสนเสนนะคะ จากภาควิชาโสตนาสิกลาริงส์วิทยา จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ ก็เขียนเอาไว้ถึงโรคหูดับฉับพลันนะคะ หรือว่าประสาทหูเสื่อมชนิดเฉียบพลันนะคะ ชื่อโรคอย่างเป็นทางการก็คงจะเป็นประสาทหูเสื่อมชนิดเฉียบพลันนะคะ แต่ว่าบางคนก็จะเรียกว่าโรคหูดับฉับพลันนะคะ หรือว่าสั้นๆก็คือโรคหูดับ อันนี้จะหมายถึงการที่ประสาทหูเกิดการเสื่อมทันทีทันใด หรือภายในระยะเวลาสั้นๆนะคะ ซึ่ง 85-90% นั้นไม่ทราบสาเหตุค่ะ ที่พี่น้องถามมานะว่าสาเหตุของมันมาจากอะไรนะคะ ส่วนใหญ่เลยเราไม่รู้สาเหตุ ส่วนอีกร้อยละ10 ถึง 15 นะคะ อันนี้เท่านั้นเองที่จะทราบสาเหตุนะคะ ผู้ที่เป็นโรคนี้อาจจะมีอาการแค่ว่ารู้สึกได้ยินน้อยลงกว่าเดิมนะคะ หรือว่าอาจจะรู้สึกสูญเสียการได้ยินมากก็ได้นะ จนไม่ได้ยินเลยนะ ในหูข้างที่เป็นก็ได้เหมือนกันนะคะ คืออาการก็แล้วแต่เป็นมากเป็นน้อย เป็นน้อยก็อาจจะแค่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยได้ยินนะ แต่ถ้าเป็นมากก็คืออาจจะ รู้สึกว่า ไม่ได้ยินเลยก็ได้นะคะ การสูญเสียการได้ยินชนิดประสาทรับฟังเสียงเสียที่ว่าเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นแค่ชั่วคราว ก็อย่างเช่นได้ยินเสียงดังแล้วทำให้หูอื้อนะคะ สักพักหูอื้อก็จะหายไปนะคะ หรือ กินยาบางชนิดนะคะ อย่างเช่นแอสไพริน หรือว่ายาขับปัสสาวะแล้วหูอื้อนะคะ พอยามันหมดฤทธิ์ไปนะ ก็จะทำให้อาการหูอื้อนั้นหายไปด้วยนะ อันนี้ก็คืออาการที่เป็นชั่วคราวนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นถาวรก็ได้นะ จนถึงขั้นหูหนวก ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้รับการรักษาหรือว่ามารักษาช้าเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้สูญเสียการได้ยินถาวรเลยก็ได้นะคะ โรคนี้อย่างที่บอกนะคะว่าพบได้ไม่บ่อย จากสถิติของโรงพยาบาลศิริราชนะคะ จะพบภาวะนี้ประมาณ 7.7% นะคะ ของผู้ป่วยประสาทหูเสื่อมทั้งหมดที่ไปพบแพทย์นะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะพบในผู้ป่วยสูงอายุนะคะ ก็คือตั้งแต่ 40 ถึง 70 ปี แล้วก็มักจะเกิดที่หูข้างเดียวนะคะ ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนั้นเจอได้พอๆกันนะคะ ทีนี้มาดูสาเหตุกันละเอียดนิดนึงกันละกันนะคะ ที่บอกว่าสาเหตุนั้นส่วนใหญ่คือไม่ทราบสาเหตุนะ แล้วก็ส่วนน้อยก็คือทราบสาเหตุ ไอ้ที่ว่าไม่ทราบสาเหตุเนี่ยก็เดาเอาว่า <laughs> อย่าเรียกเดาเลยเรียกสันนิษฐานละกันที่ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดเนี่ยนะคะก็สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะหรือว่าการอุดตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหูชั้นในแล้วก็อาจจะเกิดจากการรั่วของน้ำในหูชั้นในเข้าไปในหูชั้นกลางนะคะเรามาดูรายละเอียดแต่ละสาเหตุกันนะคะอันแรกก็คือถ้าเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะอย่างเช่นไวรัสที่ทำให้เกิดโรคหัด หัดเยอรมันงูสวัดคางทูมหรือว่าไข้หวัดใหญ่นะคะอาจจะทำให้มีการอักเสบของประสาทหูและเซลล์ประสาทหูทำให้หูนั้นทำหน้าที่ผิดปกติไปนะคะเชื้อไวรัสสามารถผ่านเข้าสู่หูชั้นในได้ทางกระแสเลือด ผ่านทางน้ำไขสันหลังหรือว่าผ่านเข้าหูชั้นในโดยตรงนะคะ ไวรัสที่ทำให้เกิดโรคหัดและไข้หวัดใหญ่มักจะทำให้ประสาทหูเสื่อมทั้งสองข้างส่วนไวรัสที่ทำให้เกิดโรคคางทูมนั้นมักจะทำให้ประสาทหูเสื่อมเพียงข้างเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เกิดจากการสันนิษฐานนะคะว่าเกิดจากการติดเชื้อไวรัสสันนิษฐานอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหูชั้นในอันนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะก็คือจะทำให้เซลล์ประสาทหูและประสาทหูขาดเลือดก็เลยทำหน้าที่ผิดปกติไป เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหูชั้นในหรือว่าเซลล์ประสาทหูนั้นไม่มีแขนงจากเส้นเลือดใกล้เคียงมาช่วยนะคะดังนั้นเมื่อมีการอุดตันก็จะทำให้เซลล์ประสาทหูตายแล้วก็เกิดประสาทหูเสื่อมได้ง่ายนะคะเส้นเลือดอุดตันนั้นมันอาจจะมาจากอะไรได้บ้างนะคะก็มาได้จาก5สาเหตุนะคะก็คือเส้นเลือดอุดตันจากเส้นเลือดแดงหดตัวเฉียบพลันอันนี้มาจากความเครียดค่ะเราอาจจะเครียดพักผ่อนไม่เพียงพออ่อนเพลียหรือไม่ทราบสาเหตุก็ได้นะคะ หรือ เส้นเลือดที่เสื่อมตามวัยนะคะแล้วมีไขมันมาเกาะตามเส้นเลือดก็ทำให้เส้นเลือดอุดตันได้นะคะอาจจะมีโรคบางโรคที่ทำให้เส้นเลือดดังกล่าวตีบแคบมากขึ้นนะคะอย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงหรือว่าโรคเบาหวานนะคะ นอกจากนี้เส้นเลือดอาจจะอุดตันได้จากเลือดข้นจากการขาดน้ำหรือว่าการขาดออกซิเจนเรื้อรังนะคะ หรือ เส้นเลือดอุดตันอาจจะมาจากมีลิ่มเลือดมาอุดเส้นเลือดก็ได้นะคะอันนี้อาจจะเกิดจากโรคหัวใจหรือจากการบาดเจ็บที่อวัยวะต่างๆนะคะแล้วก็สุดท้ายเส้นเลือดอาจจะอุดตันได้จากการอักเสบของเส้นเลือดเองนะคะอันนี้ก็จะเป็น การสันนิษฐานนะสาเหตุของหูดับ แบบที่2ก็คือเกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหูชั้นในนะส่วนข้อสันนิษฐานถึงสาเหตุของโรคหูดับนะที่ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดประการที่3นะคะก็คืออาจจะมีการรั่วของน้ำในหูชั้นในเข้าไปในหูชั้นกลางนะคะอันนี้ก็อาจจะเกิดจากการที่เราเบ่งนะคะหรือว่าสั่งน้ำมูกแรงๆการไอแรงๆหรือว่าการที่มีความดันในสมองสูงขึ้นนะคะก็จะทำให้ประสาทหูเสื่อมมีเสียงดังในหูและมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนได้นะคะย้ำว่าวันนี้เราจะไม่คุยเรื่องเวียนศีรษะบ้านหมุนนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ต่อนะคะเมื่อสักครู่ที่กล่าวไป3ประการนะคะก็คือสาเหตุนะที่สันนิษฐานนะคะว่าอาจจะทำให้เกิดหูดับนะคะอันนั้นจะเป็น ในกรณีที่เราไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะคะแต่ว่าหูดับนั้นก็อาจจะ ทราบสาเหตุแน่ชัดก็เป็นไปได้นะคะซึ่งก็ อาจจะมีสาเหตุมาจากการบาดเจ็บนะคะหรือว่าเนื้องอกหรือการติดเชื้อของหูชั้นในหรือมาจากสารพิษหรือว่าพิษจากยาแล้วก็อาจจะเกิดจากน้ำในหูไม่เท่ากันก็ได้นะคะมาดูข้อแรกก่อนก็คือการบาดเจ็บนะคะการบาดเจ็บนี้อาจจะเป็นบาดเจ็บที่ศีรษะก็ได้นะคะอาจจะทำให้เกิดการรั่วของน้ำในหูชั้นในเข้าไปในหูชั้นกลางหรือว่ากระดูกบริเวณกกหูหักนะคะก็จะทำให้มีการบาดเจ็บของเส้นประสาทหูเซลล์ประสาทหูหรือมีเลือดออกในหูชั้นในนะคะอันนี้เป็นกรณีบาดเจ็บที่ศีรษะที่อาจจะทำให้เกิดหูดับขึ้นมาได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการบาดเจ็บที่เนื่องมาจากการผ่าตัดนะโดยเฉพาะการผ่าตัดหูชั้นกลางหรือหูชั้นในนะคะอย่างเช่นการผ่าตัดเปลี่ยนกระดูกโกลน เพื่อให้การได้ยินดีขึ้นนะคะหรือการผ่าตัดเนื้องอกของหูชั้นกลางหรือของประสาทการทรงตัวนะอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุได้ หรืออาจจะ การบาดเจ็บนั้นอาจจะมาจากการเปลี่ยนแปลงของความกดดันของหูชั้นในนะอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงของความกดดันของบรรยากาศนะอย่างเช่น การดำน้ำนะคะถ้าเกิดว่าทำไม่ถูกวิธีนะก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บขึ้นได้หรือเวลาที่ขึ้นที่สูงนะคะขึ้นเขาสูงๆหรือว่าขึ้นเครื่องบินนะก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของความกดดันของหูชั้นในได้นะคะแล้วก็ อาจจะ มาจากการได้ยินเสียงที่ดังมากนะในระยะเวลาสั้นๆอย่างเช่นเสียงปืนเสียงประทัดหรือว่าเสียงระเบิดนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ สาเหตุประการที่2นะคะที่อาจจะทำให้เกิดหูดับได้นะซึ่งอันนี้เราจะทราบสาเหตุได้แน่ชัดนะก็คือมาจากเนื้องอกนะคะเช่นเนื้องอกของประสาททรงตัวที่มีการเพิ่มขนาดอย่างเฉียบพลันนะคะเช่นมีเลือดออกในก้อนเนื้องอกจนมันอาจจะไปกดทับประสาทหูได้นะก็ทำให้หูดับได้ หรืออาจจะเกิดการติดเชื้อของหูชั้นในนะคะเช่นหูชั้นในอักเสบจากหูชั้นกลางอักเสบเฉียบพลันหรือว่าเรื้อรัง จากเชื้อซิฟิลิสเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะก็ได้นะคะเชื้อแบคทีเรียมักจะเข้าสู่หูชั้นในทางน้ำไขสันหลังนะคะซึ่งมักจะทำให้ประสาทหูเสื่อมได้ทั้งสองข้างค่ะ สาเหตุประการที่4นะก็คืออาจจะมาจากสารพิษนะคะหรือว่าพิษจากยาก็ได้ ยาบางชนิดนะที่เรากินเข้าไปอาจจะทำให้หูตึงชั่วคราวก็ได้นะคะอย่างเช่นยาแก้ปวดบางชนิดนะคะ เช่นแอสไพรินนะหรือว่ายาขับปัสสาวะนะคะหลังจากหยุดยาดังกล่าวแล้วอาการหูอื้อหรือว่าหูตึงก็มักจะดีขึ้นหรืออาจจะกลับมาเป็นปกตินะคะแต่ว่ายาบางชนิดก็อาจจะทำให้ประสาทหูเสื่อมอย่างถาวรได้นะคะอย่างเช่นยาต้านจุลชีพบางกลุ่มนะคะอย่างเช่นพวกสเตรปโตไมซินนะคานาไมซินเจนตาไมซินหรือว่านีโอไมซินพวกนี้นะคะประสาทหูที่เสื่อมจากยานี้อาจจะเกิดทันทีหลังจากใช้ยาหรือว่าเกิดหลังจากเราหยุดใช้ยาไประยะหนึ่งแล้วก็ได้นะคะดังนั้นต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ สาเหตุประการที่5นะคะที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หูดับได้นะคะก็คือโรคมีเนียหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ น้ำในหูที่มีปริมาณมากอาจจะไปกดเบียดทำลายเซลล์ประสาท ทำให้ประสาทหูเสื่อมเฉียบพลันได้นะคะอันนี้มักจะมีอาการเสียงดังในหูหรือว่าเวียนศีรษะบ้านหมุนร่วมด้วยย้ำอีกครั้งนะคะว่าวันนี้เราจะไม่คุยเรื่องน้ำในหูเวียนศีรษะบ้านหมุน <laughs> ย้ำอีกครั้งวันนี้เราจะไม่คุยเรื่องเวียนศีรษะบ้านหมุนนะจ๊ะนะจ๊ะ มาดูอาการนะคะอาการแสดงของโรคหูดับกันบ้างนะคะว่ามีอาการอย่างไรนะคะผู้ป่วยจะมีอาการหูอื้อนะหรือว่าการได้ยินลดลงในหูข้างที่เป็นอย่างเฉียบพลันนะคะมักจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเมื่อผู้พูดอยู่ไกลนะคะแต่ว่ามักจะได้ยินได้ดีขึ้นนะในบรรยากาศที่เงียบสงัดก็คือถ้าเกิดว่าไปอยู่ในที่เงียบๆสงบสงบไม่มีเสียงอะไรมารบกวนนะก็จะได้ยินดีขึ้นนะคะมักจะเป็นในหูข้างเดียว ถ้าเป็นทั้งสองข้างผู้ป่วยจะพูดดังกว่าปกตินะคะ อาจจะมีเสียงดังในหูซึ่งมักจะเป็นเสียงที่มีระดับความถี่สูงนะเช่นเสียงเหมือนเสียงจิ้งหรีดนะหรือว่าเสียงจักจั่นแล้วก็เวียนศีรษะร่วมด้วยนะคะผู้ป่วยบางรายอาจจะกลัวเสียงดังๆหรือว่าทนฟังเสียงดังไม่ได้เพราะว่าเสียงดังที่ได้ยินเนี่ยจะทำให้เกิดอาการปวดหูนะแล้วก็จับใจความอะไรไม่ได้นะคะอันนี้เป็นอาการของโรคหูดับนะคะส่วนคำถามที่พี่น้องถามว่าจะรักษาได้อย่างไรนะคะ การรักษาก็ต้องดูที่สาเหตุนะอย่างที่บอกไปแล้วว่าโรคหูดับนั้นส่วนใหญ่เราจะไม่ทราบสาเหตุมีแค่ส่วนน้อยนะคะที่เราทราบสาเหตุการรักษาก็คือรักษาไปตามสาเหตุนะคะในกรณีที่ทราบสาเหตุนะเราก็จะรักษาไปตามสาเหตุแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะส่วนใหญ่จะไม่สามารถรักษาประสาทหูที่เสื่อมให้คืนดีในสภาพปกติได้นะคะมักจะเป็นการรักษาตามอาการอย่างเช่นอาการเวียนศีรษะก็รักษากันไปนะหรือว่ามีเสียงดังในหูก็รักษากันไปหรือป้องกันไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆอย่างเช่นเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ ส่วนในรายที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะซึ่งพบเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีโอกาสหายได้เองสูงถึง 60-70% นะคะส่วนใหญ่การรักษาก็จะมุ่งหวังให้มีการลดการอักเสบของประสาทหูแล้วก็ให้มีเลือดไปเลี้ยงหูชั้นในมากขึ้นลดการรั่วของน้ำในหูชั้นในที่เข้าไปในหูชั้นกลางถ้าเกิดว่ามีนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการใช้ยานะคะก็จะเป็นพวกยาลดการอักเสบจำพวกสเตียรอยด์อันนี้ก็จะไปลดการอักเสบของประสาทหูและเซลล์ประสาทหูนะคะก็จะให้ยาในกรณีที่ไม่มีข้อห้ามในการใช้นะซึ่งจะใช้ยานี้ก็ต้อง ให้แพทย์สั่งนะคะนอกจากนี้ก็จะมีพวกยาขยายหลอดเลือดนะอันนี้ก็เพื่อเพิ่มเลือดไปเลี้ยงหูชั้นในมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็อาจจะมีพวกยาวิตามินไปช่วยบำรุงประสาทหูที่เสื่อมไปนะคะหรือถ้ามีอาการเวียนศีรษะก็จะมียาลดอาการวิงเวียนนะคะส่วนที่เราจะทำได้ก็คือการนอนพักนะคะอันนี้ก็เพื่อลดการรั่วของน้ำในหูชั้นในเข้าไปในหูชั้นกลางถ้าเกิดว่ามีน้ำรั่วนะคะก็แนะนำให้ผู้ป่วยนอนพักโดยยกศีรษะให้สูงประมาณ30องศาจากพื้นราบนะคะเพื่อให้มีความดันในหูชั้นในน้อยที่สุด ไม่ควรจะทำงานหนักหรือว่าออกกำลังกายที่หักโหมนะคะบางรายคุณหมออาจจะแนะนำให้นอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลประมาณสัก 1-2 สัปดาห์นะคะ นอกจากนี้คุณหมอก็จะแนะนำให้ตรวจวัดระดับการได้ยินเป็นระยะระยะนะคะเพื่อประเมินผลการรักษาก็อาจจะนัดติดตามผู้ป่วยในระยะยาวนะคะเนื่องจากว่าผู้ป่วยบางรายที่ไม่ทราบสาเหตุนั้นอาจจะไปเจอสาเหตุในภายหลังก็ได้นะก็เลยต้องนัดติดตามตรวจกันเป็นระยะระยะนะคะ นอกจากนั้นผู้ป่วย ควรจะป้องกันไม่ให้ประสาทหูเสื่อมมากขึ้นนะคะทำได้อย่างไรบ้างนะคะก็คือหลีกเลี่ยงเสียงดังๆนะคะไม่ว่าจะตั้งแต่การฟังเพลงดังๆนะคะหรือ ทำอะไรที่ ไปอยู่ ในสถานที่ที่มีเสียงดังอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องหลีกเลี่ยง หรือถ้ามีโรคประจำตัวอยู่เช่นพวกโรคเบาหวานโรคความดันสูงไขมันในเลือดสูงโรคไต โรคกรดยูริกในเลือดสูงโรคซีดโรคเลือดนะต้องควบคุมโรคให้ดีนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ยาที่มีพิษต่อประสาทหูนะคะอย่างเช่นแอสไพริน หรือว่าควินินนะหรือว่า ยาอะไรก็แล้วแต่นะที่คุณหมอบอกว่า เราจำเป็นต้องใช้และเราเป็นโรคนี้นะก็ลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะว่า จะมีวิธีการยังไงบ้างนะเพราะบางคนอาจจะจำเป็นต้องใช้ยาแต่ว่าเมื่อยา มันมีผลต่อกันอันนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์นะคะ หลีกเลี่ยงอุบัติเหตุหรือว่าการกระทบกระเทือนบริเวณหูนะคะก็คือต้องดูแลหูเราให้ดีหน่อยละในช่วงนี้นะคะรวมไปถึงรักษาร่างกายให้แข็งแรงด้วยเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อของหูนะคะหรือว่าการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนบนซึ่งมันต่อเนื่องถึงกันได้นะคะนอกจากนี้ก็ลดอาหารเค็มๆหรือว่าเครื่องดื่มบางประเภทที่มีสารกระตุ้นประสาทนะคะอย่างเช่นพวกกาแฟชารวมทั้งน้ำอัดลมด้วยนะเพราะว่าก็จะมีคาเฟอีนนะคะรวมถึงงดการสูบบุหรี่ซึ่งก็จะมีสารนิโคตินนะซึ่งก็ถือว่าเป็นสารกระตุ้นด้วยนะคะพยายามออกกำลังกายให้เป็นประจำสม่ำเสมอให้ร่างกายแข็งแรงเข้าไว้นะคะแล้วก็ลดความเครียดความวิตกกังวลลงนะคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะนี่ก็เป็นคำแนะนำนะคะที่จะช่วย ถนอมนะไม่ให้ประสาทหูเสื่อมมากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะส่วนใหญ่ประสาทหูเสื่อมชนิดเฉียบพลันหรือว่าโรคหูดับแบบไม่ทราบสาเหตุเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ป่วยไปหาหมอเร็วนะโดยเฉพาะในช่วง2สัปดาห์แรกหลังจากที่เป็นแล้วก็ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมเนี่ยมีโอกาสสูงนะที่จะมีการได้ยินกลับมาเป็นปกติได้นะคะส่วนใหญ่การได้ยินมักจะดีขึ้นภายใน2สัปดาห์แรกของการสูญเสียการได้ยินนะเพราะฉะนั้น มันก็จะมีช่วงระยะเวลาของมันนะคะดังนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่ามีการได้ยินในหูลดลงนะคือได้ยินเสียงน้อยลงนะคะหรือว่ามันผิดปกติอะรู้สึกว่าเราเคยได้ยินเป็นปกติอยู่ดีๆแล้วมันได้ยินน้อยลงแบบเฉียบพลันนะอันนี้อย่านิ่งนอนใจนะคะรีบไปพบคุณหมอนะแผนกหูคอจมูกเนี่ยนะคะโดยเร็วเลย ใน2สัปดาห์แรกนะหลังจากที่มีอาการนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ารักษาช้าไปอาจจะเกิดความพิการในหูอย่างถาวรเลยก็ได้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่า มันมีโอกาสที่จะ สูญเสียการได้ยินคือรักษาแล้วก็ไม่กลับมาเหมือนเดิมทีเดียวนักอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปหาหมอเร็วนะภายใน2สัปดาห์หรือว่าพอมีอาการปุ๊บรีบไปเลยอันนี้มีโอกาสสูงที่จะกลับมาได้ยินเป็นปกติได้นะแต่ว่าก็ต้องดูแต่ละคนด้วยนะดูว่ามีสาเหตุมาจากอะไรด้วยนะคะ พี่น้อยนะบอกว่าสวัสดีค่ะป้าออนการดูน้ำตาลเขาลงเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลยไม่ทราบว่ามันกี่กรัมควรกินหรือไม่รู้แต่ว่า1ช้อนชาเท่ากับ4กรัมห้ามกินเกิน3ช้อนต่อวันใช่ไหมคะ น้ำตาลนะคะไม่ควรให้ได้ถึง ถ้าเป็นเดี๋ยวนะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะสัก24กรัมต่อวันนะคะก็จะประมาณ6ช้อนชานะคะก็ต้องดูรวมๆหลายๆอย่างด้วยว่า ในแต่ละวันเรากินอะไรเข้าไปบ้างนะคะไม่ใช่เฉพาะน้ำตาล ที่เราใส่เป็นช้อนๆในเครื่องดื่มหรือว่าในอาหารนะคะก็ดูรวมๆในอาหารการกินหรือว่าเครื่องดื่มของเราในแต่ละวันด้วยละกันนะคะถ้าเกิดสนใจเรื่องนี้นะคะก็เดี๋ยววันหลังคุยกัน ละเอียดเรื่องนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะพี่น้อยไม่แน่ใจว่าอ่านมาจากที่ไหนคือฉลากโภชนาการนะถ้าเกิดว่าเป็นฉลากแบบ ส่วนใหญ่ที่มันเต็มสูตรหน่อยนะคะเขาก็จะมีบอกเอาไว้นะคะว่า มีกี่กรัมนะคะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ปริมาณที่เราควรจะกินต่อวันเท่ากับเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะแต่ก็มีเหมือนกันที่ บางยี่ห้อนะคะบางอย่างที่เรากินเข้าไปเขาไม่มีฉลากโภชนาการให้ดู แบบละเอียดแบบนั้นเขาก็จะบอกคร่าวๆนะแค่ว่า มีน้ำตาลอยู่เท่านี้เท่านี้นะซึ่งก็จะเป็นปัญหาอย่างที่พี่น้อยเจอแบบนี้ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะเอาว่าเรากินให้ดูเลขให้มันน้อยๆเข้าไว้ก็แล้วกัน <laughs> แล้วก็พยายามกินให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้ากินเหลือเป็นพลังงานเราใช้ไม่หมดเนี่ยนะคะก็เก็บไว้มันก็จะ ทำให้เราอ้วนได้นะแล้วก็เป็นพิษเป็นภัย เป็นโรคอื่นๆตามมาได้นะโรคอ้วนโรคอะไรตามมาได้เบาหวานอะไรต่างๆนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะที่มีคุณผู้ฟังถามเอาไว้ใน Facebook วันนี้นะคะจริงๆแล้วเห็นแชร์กันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะก็คือแชร์กันมาว่าถ้าถูกตะขาบกัดนะให้ไปเอาหามะละกอดิบมาแล้วก็กรีดเอายางของมันนะคะมาป้ายที่แผลที่ถูกตะขาบกัดแผลจะหายเฉียบพลันเลยนะครับช่วยกันแชร์เอาบุญเอากุศลนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอาจจะไม่เป็นอันตรายอะไรถึงชีวิตนะแต่ว่า เคยเห็นมาแล้วพวกแชร์เอาบุญเอากุศลแล้วถึงตาย <laughs> มีเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเห็นไอ้คำเนี้ยนะให้คิดเยอะๆไว้ก่อนเลยพวกแชร์ช่วยกันแชร์เอาบุญเอากุศลเนี่ยนะคิดเยอะๆก่อนจะแชร์เลยนะคะเวลาที่เราอยากจะได้ข้อมูลเพื่อสุขภาพที่ถูกต้องเนี่ยให้เราไปหาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ไม่ใช่จาก Facebook นะไม่ใช่จาก ทาง LINE นะคะหรือว่าไม่ใช่จากตามโซเชียลหรือว่าเว็บซ่าอะไรทั้งหลายหรือว่าเว็บอะไรที่มันไม่ใช่เว็บ ที่เป็นวิชาการเรื่องสุขภาพเนี่ยนะคะบางทีก็ถึงชีวิตได้เลยทีเดียวนะก็ต้องระมัดระวังแต่เรื่องนี้ไม่เป็นไรไม่ถึงแก่ชีวิตหรอกแต่ว่าทีนี้ คำแนะนำในการปฐมพยาบาลเมื่อถูกตะขาบกัดที่เป็นสากลนะคะก็คือให้ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดนะคะแล้วก็ฟอกสบู่แล้วล้างออกให้หมดทำซ้ำหลายๆครั้งนะก็คือฟอกสบู่หลายๆครั้งนะว่าง่ายๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นอาจจะประคบเย็นนะคะอาจจะเป็นใช้ผ้าสะอาดนะห่อน้ำแข็งก็ได้นะคะเพื่อลดอาการปวดบวมนะถ้าปวดเราก็สามารถกินยาแก้ปวดพาราเซตามอลได้นะคะถ้ามันมีอาการบวมแดงก็ไปหน้าปากซอยซื้อยาแก้แพ้มาทาได้นะคะยกเว้นว่าเราปวดบวมมากนะคะอันนี้ก็อย่านิ่งนอนใจก็ไปพบแพทย์ซะหน่อยละกันเพราะบางคนแพ้มากนะคะแต่พิษตะขาบโดยทั่วไปในบ้านเราเนี่ยก็จะไม่รุนแรงอะไรมากก็ทำให้มีอาการปวดบวมแดงนะคะยกเว้นถ้าแพ้มากก็อาจจะมีไข้ปวดหัวคลื่นไส้ใจสั่นได้แต่โดยทั่วไปเนี่ยพิษตะขาบในบ้านเราก็ไม่ถึงกับจะทำให้ถึงแก่ชีวิตนะคะ เรื่องนี้รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็เคยอธิบายถึงเรื่องที่แชร์กันนี้ว่าการใช้ยางมะละกอทาแผลตะขาบกัดนั้นเป็นคำแนะนำเชิงสมุนไพรที่ก็พอจะเป็นไปได้นะคะเนื่องจากว่าพิษของตะขาบนั้นประกอบไปด้วยสารโปรตีนที่เป็นพิษนะคะในขณะที่ยางมะละกอเนี่ยจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่าปาเปนซึ่งก็จะมีความสามารถในการย่อยโปรตีน ดังนั้นการนำยางมะละกอ มาป้ายทาที่แผลตะขาบกัดนะก็น่าจะช่วยทำลายพิษตะขาบไปได้บ้างนะคะก็คือเอาเอนไซม์ปาเปในยางมะละกอที่มีความสามารถในการย่อยโปรตีนนะไปย่อยโปรตีนที่เป็นพิษของพิษตะขาบเนี่ยนะคะก็พอจะเป็นไปได้แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเอนไซม์ปาเปนเนี่ยมันสามารถย่อยโปรตีนได้นะคะดังนั้นมันก็อาจจะทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยระคายเคืองได้เหมือนกันนะคะโดยอาจจะ เป็นไปได้ตั้งแต่มีอาการคันนะไปจนถึงบวมแดงหรือถ้าแพ้มากก็อาจจะเกิดอาการไหม้ได้นะดังนั้น ก็อาจถ้าเกิดว่าอยากจะใช้นะก็อาจจะทดสอบกับผิวก่อนว่าแพ้หรือเปล่านะแต่ทีนี้มันก็พูดยากถ้าเราไปทดสอบกับผิวดีๆอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ทีนี้ถ้าไปใช้กับตรงที่มันเป็นแผลอยู่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเยอะกว่าตรงที่ผิวดีๆดังนั้นถ้าเกิดถูกตะขาบกัดเนี่ยแทนที่จะไปวิ่งหามะละกอดิบนะบ้านทุกบ้านไม่ได้ปลูกมะละกอแถวบ้านก็ไม่ได้มีมะละกอดิบขายกันนะคะแทนที่จะไปวิ่งหามะละกอดิบก็ใช้สบู่ดีกว่านะเพราะทุกบ้านเนี่ยมีสบู่กับน้ำเย็นอยู่แล้วนะคะล้างด้วยสบู่หลายๆรอบแล้วก็ประคบเย็นจะดีกว่านะง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ เป็นคำแนะนำนะในการปฐมพยาบาลเมื่อถูกตะขาบกัดนะตะขาบเนี่ยมันอาจจะเข้ามาหลบซุกซ่อนอยู่ในบ้านเราได้นะคะ ดังนั้นก็ตรวจตราให้ดีนะหมั่นสังเกตใต้ผ้าห่มใต้ฟูกเสื้อผ้าที่ตากเอาไว้หรือรองเท้าที่วางทิ้งเอาไว้หน้าบ้านเนี่ยนะคะ ก่อนจะใส่ก็เคาะเคาะสะบัดสะบัดดูหน่อยนะคะหรือถ้าจะเดินไปบุกป่าฝ่าดงเข้าไปในตรงที่รกๆในบ้านเราก็ ใส่รองเท้าให้หุ้มส้นมิดชิดกันละกันนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังขอบคุณข้อความด้วยนะคะ ไม่ใช่พรุ่งนี้วันจันทร์หน้านะคะกลับมาพบกันใหม่ บ่ายโมงครึ่ง วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่าไซบาแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
ติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ www.managerradio.com
Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ 02 629 4481 ถึง 3